Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.
ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็มาเป็นคลิป สอนเล่น Zill นะ ในตำแหน่งป่านะ ก็เนี่ยสังเกตฮีโร่อีกฝั่งนะก็คือ มันเป็นฮีโร่ที่ดูดเลือดหรือว่า sustain ในตัว ห้าคนเลยนะ ก็คือมีฟอร์เรน มีจินน่า มีอารัม แล้วก็ส่วนอีกสองตัวเทลกับ Elandor late game เขาก็ออกดูดเลือดใหญ่มาอยู่แล้วนะ เราก็เลยนับเป็น sustain ห้าตัวนะ ก็ team fight เขาค่อนข้างดุนะ ช็อต team fight ก็เราต้นเกมเราก็พยายามฟาร์มปา skill สองเอ้ยปา skill หนึ่งให้โดนสองตัวนะ เออช็อตนี้แก๊กเราก็ห้าวนะ พยายามไปดึง buff เขาแต่ว่าอีกฝั่งเขาเป็นอารัมนะเขาแบบแนวรับเหนียวแน่นนะ ต้นเกมนะ อารัมจินนาอะไรเงี้ยนะ ต้นเกมแบบดุดันนะ เขาสามารถหนึ่งลุมสองหนึ่งลุมสามได้สบายๆ อันนี้ช็อตช็อตนี้คิซี่เรา mage เราไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ากระโดดเข้าไปทำไม flicker เข้าไปเฉย ก็ไม่เป็นไรนะ พลาดต้นเกมยังดีกว่าไปพลาดกลางเกมท้ายเกมนะ แต่ก็ไม่ควรพลาดแหละ ช็อตนี้ก็น่าจะตายแล้วโดนอีกแล้วนะแก๊กเรา ยังไม่ถึงสองนาทีแล้วนะ ตายไปสองตัวแล้ว ก็เขาเล่นค่อนข้างแบบห้าวไปนิดนึงนะ แบบไปตายแบบไม่มีเหตุผลนะ ช็อตนี้เดี๋ยวเราเข้าฟอร์เรน มันลำดาไปแล้ว เนี่ยเราก็กด ulti ไปเลย เราไม่ต้องงก ulti นะ สังเกตได้ว่าเมื่อกี้เลือดมันเหลือไม่ถึงครึ่งหลอด เลือดมันเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แต่ว่าเรากด ulti ไปเลย ไม่ต้องงกนะ ก็คือใช้ได้ใช้ไปเลย ulti ช็อตนี้ก็ mage แล้วก็ตายนะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะ อันนี้ก็ได้เขาได้ Elandor มา Elandor กดเกิด ก็กลับมาฟาร์มต่อนะช็อตนี้ เลนบนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนโถมนะ เพราะว่าเป็นเลน carry แต่แต่ว่าคาเฟนี่สวนมาได้ก็โอเคอยู่ rune แล้วก็พลังแฝง Zill แล้วแต่ชอบเลยนะ ส่วนตัวนี่คือใส่พลังแฝงโล่ตลอดนะเล่น Zill ไม่ชอบเอาตายเกิดมา โทษโทษไม่ชอบเอาตายเกิดมา เพราะว่ามันแบบมัน มันไม่เข้ากับสไตล์เราอะเราชอบโล่ไงแบบเราชอบเข้า teamfight อะไรอย่างงี้แบบ เวลาเอาโล่มาเงี้ยมันมีโอกาสรอดเยอะกว่า แล้วก็แบบอาจจะสร้างช็อตเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ได้นะแบบ เพราะว่าพอโล่เราเด้งใช่ป่ะเราจะได้สถานะดูดเลือดด้วยไงเป็นเวทแวมไพร์แล้วก็กันแบบว่ากัน damage ได้ในระดับหนึ่งนะในช็อตนี้เรารอเข้าเทลแต่ว่ามันกด sprint หนีไปก็ไม่เป็นไรช็อตเมื่อกี้ที่จริง ulti ได้ก็ ulti ไปเลยนะแต่ถ้าเราแน่ใจว่ายังไงมันก็ตายแล้วก็เก็บ ulti ไว้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ชัวร์ให้เรากด ulti ไป ในคลิปอาจจะมีแบบว่าบางช็อตบางจังหวะที่ภาพมันค้าง ภาพมันแตก ก็ขออภัยด้วยนะขอโทษด้วย คือมันจะมีเป็นภาพแตก อย่างเงี้ยเป็นบางช่วงนะ <laughs> คนที่ดูอยู่อาจจะแบบขัดใจอะไรอย่างงี้ ก็ Zill บางคนเขาก็จะใส่ rune ตีเร็วสามสิบสองหรือไม่ก็แบบเป็น Desolate อะสิบเม็ดมาเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาก็ใส่ผสม ก็เรื่อง rune นะมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ส่วนตัวคิดว่าแบบแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมากกว่านะ ว่าจะชอบสไตล์แบบไหน บางคนชอบแบบว่า Desolate สิบอะไรเงี้ย ก็คือแบบเน้นเน้น combo อะเน้นกระโดดเข้าไปตบ แต่ถ้าแบบคนที่ใส่ rune ตีเร็วมาอะไรเงี้ย มันก็จะฟาร์มฟาร์มไวทำอะไรไวหน่อยนึงหน่อยนึงนะ Zill ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะ พวก rune พลังแฝงเราก็แปะไว้ให้ต้นคลิปแล้วนะอันอันนั้นของ Zill ของแวนเราก็ใช้แบบนั้นนะของแวนใช้แค่สองตัวนะ Zill กับแวน ก็ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างตึงๆนะ ฝั่งเขา score kill นำนะ อันนี้เพื่อนเราก็โดนอีกแล้วนะ โดนแต่ว่าได้แลกกลับมาก็โอเค ก็ Zill เนี่ยเป็นตัวที่แก้ทาง Elandor ได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาเราโดดเข้าไปแล้วเรากดใบอะ Elandor มันจะไม่สามารถกดแบบว่ากลับมาที่เงาผีเสื้อได้นะ ตัวมันจะชวงชแวบใช่ไหม Elandor เออแล้วพอเรากระโดดเข้าไปใส่มันแล้วก็กด ulti ใส่มันอ่ะ มันจะไม่สามารถกลับไปยังเงาผีเสื้อของมันได้เพราะว่ามันโดนใบ ulti เราอ่ะติดสถานะใบใช่ การ combo skill ก็คือปาหนึ่งไปก่อน แล้วก็สองแล้วก็ตี พอเราตีปุ๊บใช่ป่ะ skill สองเราจะ reset เออแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ skill สองใส่ศัตรูต่อ หรือว่าใช้ skill สองในการหนี ก็แล้วแต่เรา ประมาณนี้นะสำหรับการใช้ skill หนึ่ง skill สองส่วนแบบว่าการ combo เวลาเข้า teamfight หรือว่าการเข้าไป solo queue สมมุติเราดักอยู่ใช่ไหมเราปาหนึ่งเราสองเข้าไป แล้วก็ตี แล้วก็สองซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ulti แค่นี้มันก็น่าจะตายแล้วนะถ้าเป็นตัวพวก carry พวก mage อะไรเงี้ยแล้วพอเราหลังจากเรา ulti ใช่ไหม skill สองเราจะ reset กลับมา อืมก็มันเล่นไม่ยากนะ Zill เป็นตัวที่เล่นง่ายนะเนี่ยช็อตนี้เรารอดักเห็นปะฆ่าได้มันติดใบแล้วก็โดนยีน่าลำยังไงก็ไม่รอดนะโดนยีน่าลำโดนเรา ulti ติดทั้งใบติดทั้งแบบโดนผลักกลับหลังอะก็เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เขาประมาทนะเพราะว่าเขาประมาทไงเขาคิดว่าเขาแบบรวยแล้วก็เขาเกมนำเขาก็เลยแบบเล่นห้าวไปหน่อยตัวฮีโร่ทีมเราเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโหดเวลาดักพุ่มช็อตดักช็อตอะไรเงี้ยช็อตเซอร์ไพรส์อันนี้เราก็ต้องค่อนข้างค่อยๆเล่นแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปนะ เยน่าก็ solo queue อันนี้เราก็รอปาดาวกระจายก่อน ไม่โดนเทลนะไม่เป็นไร รอจังหวะดีๆ แต่ว่าแก๊กเขาตายแล้ว เนี่ยช็อตนี้เราเข้านะ เราเข้าเทลนะ เนี่ยสองแล้วก็สองเข้าไปแล้วก็ ulti เห็นปะ ภาพแตกขออภัยนะ แล้วก็ปาสองเอ้ยแล้วก็ปาหนึ่งก็ท่าสองแล้วก็ตี เห็นไหมค่อนข้างแรงนะ ช็อตนี้คือถ้าเราไม่ได้เอาพลังแฝงโลมา คือเรายังไงก็ตายไปแล้วนะ อาจจะแพ้ teamfight เลยนะ ถ้าไม่ใช้พลังแฝงโล่ แต่ว่า ในระดับสูงอะส่วนใหญ่เขาก็ใช้ เป็นตายเกิดกันนะ ก็เราไม่ใช่ระดับสูงไง เราระดับระดับ ระดับตำบล เราก็ใช้โล่ไปก่อน แต่บางคนเขาก็ใช้แบบ Holy Thunder นะ แบบแรงๆ เน้นแรงๆไปเลย คือส่วนตัวมองว่า ไม่มีอันไหนที่มันดีที่สุดนะ มันมีแต่แบบว่าอันที่เข้ากับทีม เข้ากับตัวเราเองมากกว่า เนี่ยช็อตนี้เห็นปะเราปาสองเฮ้ย <laughs> พูดผิดทุกที เราปาหนึ่งแล้วก็สองเข้าไปแล้วก็กดตี คือมันเกือบหมดหลอดเลยนะมันก็เกือบหมดหลอดเลย แรงโคตรอ่ะ คือ Zill เนี่ย ถ้าอีกฝั่งมันยัง ไม่ได้ออกกันเวทมา คือยังไงเราก็กินนะ เนี่ย Elandor โดนนะ อย่างนี้ เห็นปะตาย คือแบบ damage รุนแรงมากนะ กดหนึ่งกดสองแล้วก็ตี เลือดนี่ หายไปแทบ แบบว่าแทบหมดหลอดอะแทบซุดอะ ก็เราสามารถปา skill หนึ่งเช็คพุ่มได้นะ ปาเช็คพุ่มไปก่อนเนี่ย จินนามัน ช็อตนี้เราวัดนะ โหแต่ว่ามีเทลมานะช็อตเซอร์ไพรส์เลย ถ้าเทลไม่มาเราฆ่ามันได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราล้างแค้นให้ ช็อตนี้เยน่าก็ฆ่าฟอร์เรน เยน่าค่อนข้างที่จะเล่นโหดอยู่นะ step โหดนะ ก็ช็อตเมื่อกี้ คืออันนี้คาเฟนี่เขาตายแล้วนะ แจ็คเขา flicker ช้าไปนิดนึงนะเราว่า ก็ก็ช็อตเมื่อกี้ที่เราเข้าใส่เยน่า คือเรามั่นใจว่าเราฆ่ามันได้ แต่ว่ามันดันมีเทลมาไง เราไม่เห็นตอนแรก ไม่ได้ทันสังเกต เทลมันก็โผล่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ยิงเรา ช็อตนี้เราเอา dark แต่คือน่าจะไม่ได้แหละ เพราะว่าเยน่าเลือดนิดเดียว เนี่ยเรา burst ช้ามาก ฟอร์เรนมา ช็อตนี้เราเสียจังหวะแล้ว เราต้องเข้าแล้ว เนี่ยยังไง โอ้โหแล้วเขาเพื่อน เพื่อนเรามารับแทนนะ ช็อตนี้เราพลาดเองเลยนะ แบบความผิดเราเลยนะ เราพลาดเอง คือที่จริงเราอะกลับ กลับก่อนก็ได้เว้ย เพราะว่าซิลมันเป็นตัวที่เอามังกร เอาคอง มันเอาช้านะ ไม่เหมือนพวกดวงตัวอื่นอะไรเงี้ย แล้วคือฟอร์เรนมันมาด้วย แล้วเราโดน โดนคองมันทุบ ทำให้เราลอย แล้วเราเสียจังหวะ แล้วทีนี้เราก็โดนบีบมัน โดนบีบให้อันติ ถ้าเราฝืนสู้จนสุดเมื่อกี้ยังไงเราก็ตาย แต่ยีน่าเขาก็มารับให้ ยีน่าก็ตายแทน อันนี้ก็ภาพแตกก็ขอโทษด้วยนะ มันมีเป็นบางจังหวะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ชิ้นสุดท้ายก็ออกเป็นเจาะเวทเลยนะ เน้นแบบ damage หนักๆไปเลย ช็อตนี้เราก็มานัวนัวคองนะ อันนี้เราปาหนึ่งไปใช่ปะเราสองเข้า อันนี้ก็ภาพแตกหนักจัดนะ ก็ขอโทษด้วย Elandor มันตายนะเนี่ยช็อตนี้เราปุ๊บเห็นปะ เทลจากเลือดเต็มนะ เราปาหนึ่งเรากด skill สองเราตีตายเลย อันนี้ก็ภาพกระตุกหนักมาก แนะนำว่าให้ <laughs> กอกอไปนะคนดู กดกรอไปหน่อยหนึ่งนะ อ่าโอเคแล้วภาพ คือมันลองอันนี้ลองอัดบนโน้ตบุ๊กนะ อัดในโน้ตบุ๊ก ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กแรงไม่ถึงนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือในโทรศัพท์เราไม่กระตุกนะ เวลาเราเล่นป่าเนี่ยต้องมอง minimap บ่อยๆนะ คือถ้าเลนไหนมันแพ้ บางทีถ้าเราไปช่วยใช่ไหม เราก็อาจจะไปแถบได้เนี่ยตอนนี้ลองเข้า เข้าหลังนะเนี่ย เข้าหลัง โดดเข้าไปใส่มันเลย เนี่ยมันตาย คือเล่น assassin นะเราต้องหาจังหวะดีๆนะแบบการเดินอ้อมเรา บางช็อตแล้วก็เดินเข้าไปตรงๆเลยมันก็ไม่ได้นะแบบเฮ้ยกูเห็นแบบว่า เฮ้ยกูเห็นเทลเฮ้ยกูโดดกูจะเอาเข้าไปเอามันเลย แบบนี้ก็ไม่ได้นะบางที บางทีเราก็ต้องอ้อมอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ถึงกับอ้อมโลกขนาดนั้นนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวว่าจะทำคลิปแบบว่าการอ้อมไปล้วงการ การล้วงอะไรเงี้ย <laughs> อยากลองทำดูนะ การล้วงการยืนอะไรเงี้ย อ้าวช็อตนี้เพื่อนเราก็ ใครตายวะนะ อาจจะสอนได้ไม่เก่งมากนะแต่คือ เนี่ยเราเข้าไปช่วยเยน่าก่อนตอนนี้รอเรารอจังหวะเนี่ยเราอ้อมเห็นปะ เราเข้าไปตรงๆก็ที่จริงมันก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนยืนค้ำให้ โหช็อตนี้เราตาม Elandor ไม่ได้แต่คือแต่ก็ยังได้เนี่ยเราเข้าเทล ตายชุดเดียว ง่ายมากนะเก็บ แบบว่าเก็บ carry เก็บ assassin เก็บ mage มัน คือถ้าเขาไม่ออกกันเวทยังไงเราก็ได้กินเขาฟรีๆ เนี่ยเห็นมา Zill เป็นตัวที่แบบเอามังกรเอา object เอามังกรเอา Dark Slayer คือช้านะมันช้าตัวมันช้า เล่น Zill นะเราแนะนำว่าให้ พาเพื่อนเดินเกมนะหรือไม่ก็ เราเดินเกมกับ roam กับ mage อะไรอย่างงี้นะเดินกับ carry ก็ได้ เดินกับคนถ้ามากับเพื่อนนะก็เดินกับคนที่เราคิดว่า เขาเดินเกมกับเราได้โอเคอะ ช็อตนี้มันจะบวก dark เนี่ยมันเข้ามามันพลาดนะ อย่างนี้มันตายฟรีแต่ว่ามันจับดูเรานะเราเสียเลือดเยอะมาก เนี่ยแต่ช็อตนี้เราต้อง ulti นะไม่งั้นเราตาย เนี่ย Elandor เกิดรอตาย ช็อตนี้ชนะแล้วแหละ เนี่ยตายนะ ช็อตนี้ฟอร์เรนจะเนียนนะ จะเนียนเอ็นบ้านนะ แต่ยังไงมันก็เอ็นไม่ได้นะ เนี่ยคาเฟนี่เขาจะกลับไป ฟอร์เรนอ่าเนี่ยมันตายนะ ฟอร์เรนมันไม่ใช่ตัวที่แบบว่าจะตีบ้านได้โหดขนาดนั้นนะ ถึงมันมีเจาะเกาะมันตีบ้านแรง แต่ว่าเพื่อนเราไปกันยังไงมันก็ตีไม่ได้นะ เนี่ยช็อตนี้เรา ulti เพื่อที่จะเอา passive ของดาบป่า เนี่ยเราก็ตีไปก็จบนะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดติดตามเพจใน Facebook อะไรด้วยนะ ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube เลยนะ ก็แบบว่ามี stream สดถ่ายทอดสด ใครว่างๆก็เข้ามาคุยเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ นี่ก็เล่นไม่ได้เก่งนะ แต่คือแบบ ถ้าเข้ามาเล่นด้วยกันก็จะได้สนุกไง <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ ก็ฆ่าไปสิบสี่นะ ตายหนึ่ง การเงินก็หมื่นสี่ก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าเกมนี้เราเจอตึง อีกฝั่งเป็นฮีโร่ teamfight ที่ค่อนข้างโหดนะ ชุดนี้